อ้าวมาแล้ว บิลลี่จิ๋ว
มาแล้ว
มาแล้ว
รู้
สวัสดีครับโจ๊กโซเชียลนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับสำหรับรายการใหม่ของเรานะครับโจ๊กโซเชียลนะครับขี้เกียจอ่านอันนี้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อน
อะไรนะ
ผมลืม
ลืมอะไรฮะ
เปลี่ยนเสื้อก่อน
ฮะ
เปลี่ยนเสื้อ
เป็นเสื้อตรงนี้เหรอ เอาตายแล้ว คุณบิลลี่
ครับ เขาจะกลับด้าน เขาตัวที่ใส่
อ๋อจะเปลี่ยนเสื้อใช่ไหม
ใช่
ได้
แป๊บ
อ่ะนะครับช่วงรอบิลลี่เปลี่ยนเสื้อนะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้สนับสนุนรายการนะครับบริษัทบ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างจำกัดนะครับบริษัทรับเหมาสร้างบ้านรับสร้างบ้านตามงบประมาณของเจ้าของบ้านว่างั้นเถอะนะครับ หรือท่านใดนะครับท่านใด กิจการใดๆหรือว่าจะห้างร้านใดที่สนใจนะครับสนใจจะสนับสนุนพวกเราเนาะก็เบอร์โทร นะครับเบอร์โทรติดต่อพวกเราเข้ามาได้เลยครับ 0814035869 เนาะจะให้รีวิวสินค้าหรือจะอะไรก็ได้เนาะเกี่ยวกับ เล็กๆน้อยๆ เพื่อเราจะเอามาซื้อเบียร์กินใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเนาะ
ไหนดูดิเล็กๆน้อยๆยังไง
อะไรนะ เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆ
นู่นนะ ทำ
พอๆกันแหละ
ไม่ทำ
เขาเคลียร์กับมึงอีก
เดี๋ยว วันนี้มาโหดเลยเนี่ยแสดงว่ากระแสเนี่ยต้องเป็นอะไรที่หนักๆข่าวที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรที่จะรุนแรงหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูหัวข้อแล้วเนี่ยก็น่าจะรุนแรงนะครับอ่ะ
ไหนดู
ตำรวจคอมมานโด เห็นไหม
อ๋อ
ได้ดูกันไหม
อ๋อดู
มาอีกแล้วนะครับน้องพรโลกเจ็ดใบใช่ไหม
อันนี้10เลย
ตามข่าวนี้เลยตำรวจคอมมานโดด้วยเป็นตำรวจด้วยนะครับโลก10 ใบนะครับ
ไอ้ยะ
จริงเท็จอย่างไรเราก็ผมก็เอามาจากในสื่อต่างๆเนาะนะครับเราก็เอามาเขาเรียกว่าเอามาเล่าต่อว่ากันเถอะนะครับ
อืม เราต่อ เอามาแนะนำดู
เท่าที่รู้นะครับสำหรับตำรวจคนนี้นะฮะเป็นคนที่หน้าตาดีว่ากันเถอะไม่เช่นนั้นถ้าคนไม่หน้าตาดีคงไม่เรียกว่า
ผู้หญิงเยอะหรอก
ผู้หญิงเยอะหรอกคือคบซ้อนอ่ะพูดง่ายๆนะครับ
อ่า
ที่มันร้ายแรงกว่านั้นนะครับพอ เขาเรียกว่าพอเลิกแล้วเนี่ยพอผู้หญิงเลิกแล้วเนี่ยอยากต้องการที่จะมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนั้นๆอีก
ก็เลิกเขาไปนานแล้วแต่คือโทรไปหาเขาก็อยากจะต้องการให้เขาอีก
จะเอานั่นแหละอยากจะเอา บางคน ไม่ออกมาขู่เลย นะ
เดี๋ยวจะแฉไงเดี๋ยวเปิดคลิปไง
เดี๋ยวปล่อยคลิปลงสื่อต่างๆลงช่องทางนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้น
ใช่ อืม
ผู้หญิงก็กลัวสิ คืออย่างนี้
ไม่ได้โกงตอนนี้เขาเปิดไปหลายคนเปิดไปแล้วด้วย
ใช่
อืม
คืออย่างนี้ เวลาไอ้ผู้ชายคนเนี้ยไอ้ตำรวจคนเนี้ยเวลามันมีอะไรกับผู้หญิงเนี่ยมันชอบถ่ายคลิปไว้ ตอนเอากันนี่แหละพูดง่ายๆเลย
อ่าอ่าอ่า
มันบอกว่ามันถ่ายคลิปไว้ดูเล่นนะครับสุดท้ายแล้ว
ก็ไว้แม็กมีเขาแหละ
มันจะน่าเป็นจิตอย่างหนึ่งโรคจิตอย่างหนึ่งของแบบนี้เนาะ
โรคจิตโรคจิตโรคจิต
นะครับ
โรคจิต
เหมือนการถ่ายเคยถ่ายไหม
ฮะ
เคยถ่ายไหม
ว่า
ถ่ายเมื่อกี้ถ่ายเมื่อกี้เนี่ย
อันนั้นเรียกขี้
<laughs>
กดชักโครกเมื่อกี้
อ๋อ ลงไปเป็นที่เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
นะครับตอนมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยก็จะถ่ายคลิปเข้าไว้ พอผู้หญิงถามก็บอกว่าเอาไว้ดูเล่นผสมกับผู้หญิงก็คงรักนั่นแหละเนาะก็เอาไว้ดูกันสองคน
อืม
เพื่อจะไปปลุกอารมณ์ต่อไปอะไรหรือเปล่าไม่รู้
อ่า
ว่างๆก็ที่รักดูคลิปนี้สิอุ้ยที่รัก เราต้องเปลี่ยนท่านะ
อืม
เปลี่ยนท่าใหม่
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
เดี๋ยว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 อันนี้คุณรู้มากมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ๆไม่ต้องขนาดนั้นเหรอ ไม่คิดว่าประมาณนั้น
เหรอแต่คนมันไม่ยอมมันก็มีใช่ไหมล่ะ
เนาะ พอครั้งหนึ่งเนี่ยมีอยู่คนหนึ่งนะ ก็ที่เท่าที่ผ่านมาถึงเลิกกันไปแล้วเนี่ย
อืม
ไอ้เนี่ยมันต้องการเอาเนี่ยก็ต้องออกไปเพราะว่ากลัวมันจะแบล็กเมย์เอาคลิปออกไปปล่อย
อืม อืม
แต่พอมาระยะหลังเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเขาก็ไปมีแฟนใหม่
อ่า
ไอ้นี่จะเอาเขาอีก
อันนี้ก็จะไปตามราวีเขาจะเอาคืนมา
ไม่เอาคืนหรอกก็แค่เอา
ไม่ได้เอาคืนขอครั้งเดียวนะ
คือจะขอ
แก้เขาเรียกแก้สำเร็จความใคร่ของมันนั่นแหละ
นั่นแหละแก้ไขไป อ่า
แต่ว่าผู้หญิงเขามีแฟนแล้วเนี่ยเขาก็มีจรรยาบรรณมีศีลธรรมอยู่ใช่ไหมล่ะเขาก็ไม่ออกมา
อืม อืม
สุดท้ายแม่งเอาคลิปไปลงจริงๆ
อืม
ตามข่าวนะครับตามข่าวที่ติดตามมา
นั่นแหละคือบอกว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนี้วะประเทศ
ก็ตอนนี้นะผู้หญิงอ่ะไอ้ผู้ชายคนเนี้ยมันไม่รู้หรอกทีแรกนะไม่รู้หรอกว่าที่มันขู่ผู้หญิงเนี่ยแต่ผู้หญิงได้หลายคนเนี่ยเขาจูนกันเข้าหากันแล้วเขาคุยกันแล้ว
ใช่
เขาคุยกันหลายคนเลย
ใช่คุยกันหลายคนเลย
มันมีไม่ต่ำกว่า10 คนในนี้
ใช่ทีแรกเขาก็ค่อนข้างที่คล้ายๆว่าจะต้อง อย่างสมมติว่าเราเป็นเมียเราก็ต้องหึงผัวไหม
ใช่
ใช่
เราต้อง ตำหนิไอ้คนนั้นไอ้คนนี้สุดท้ายเขามาจับเขาคุยกัน
อืม
ไอ้นี่ก็เลยไม่รู้หรอกว่าผู้หญิงก็รู้จักกันแล้วอ่ะ
ใช่
นั่นแหละประมาณนั้นมันก็เลย ที่ไปที่มามันก็เลยต้องโดนแบบนี้แหละ
เป็นงี้แหละ
เนี่ย
คือพูดง่าย
กรรม
กรรมสมน้ำหน้าไป
สมหน้าไป
สมน้ำหน้าไป
นะครับ
นะพูดอย่างเงี้ยอย่าทำอย่าหาทำ
อีกกระแสหนึ่ง รู้จักหมอปลาใช่ไหม
รู้สิหมอปลาดัง
หมอปลานะครับหมอปลาที่หาวหลับไม่ใช่หาวเลยนะ
หาว
ดัง
หาววิญญาณ
คือบอกว่า หาวิญญา
นะครับที่ เขาดังมาจากอะไรทุบศาลเนาะ
ใช่
นะครับหลายๆท่านหลายๆคนที่จะรู้จักหมอปลาน่าจะมาจากการทุบศาล ซึ่งเขาไม่เชื่อ
สัมภเวสี
พวกนี้ ประมาณนั้นนะครับ
ทุกสารนี่คือเขามีจิตสัมผัสถือว่าเขารู้จักว่า พวกวิญญาณเป็นยังไงอะไรเงี้ยถ้าเกิดงั้นเขาไม่หาวหรอกนะคือเขาเป็นอาจารย์มาก่อน
ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
เป็นอาจารย์ก่อนเขารู้
หมอปลาก็อีกคนหนึ่งที่ช่วยเหลือคนรู้ไหม
อืม
บ้านเขาน่ะโหยผู้ป่วยเอาคน สติไม่ดีคนนู่นนี่น่ะไปรักษาเยอะไปอยู่บ้านเขาเยอะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอะไรไปขอความช่วยเหลือหมอปลาก็รับเลี้ยงรับดูแล
เขา มีห้องมีบ้านอยู่
ใช่ใช่
ครับ
แล้วก็มีหนึ่งในนั้นก็คืออดีตสสนะครับอดีตสสลุงอะไรนะจำชื่อไม่ได้ละ เอาเป็นว่าอดีตสสแล้วกันนะครับซึ่ง
อืม
กลายเป็นคนเร่ร่อนทำไมอ่ะสสนี่คือคนมีตังค์แล้วนะ
ใช่สสต้องมีตังค์แล้วอืม
ผู้มีบารมีเลยนะครับแต่ว่าในตามในกระแสข่าวที่ติดตามที่เราดูเนี่ยกลายเป็นคนที่สติฟั่นเฟืองจำอะไรไม่ได้
เกษียณยัง
ก็
เป็นอดีตแล้ว
เกษียณแล้วเกษียณอดีตแล้วว่า
เหรอ
เขาเป็นสสเมื่อพ.ศ. 2518 ซึ่งเรายังไม่เกิด
โอ้โห
โอ้
เลยเรายังไม่เกิดเลย
ยังไม่เกิดหรอก
ยังไม่เกิดเลยโอ้
ลุงตอนนี้น่าจะ70กว่า
ใช่อ๋ออย่างนั้นเลยนนะ
แต่ว่า เขาเรียกว่าสติตังจำไม่ได้ แต่ทางเขาเรียกว่าทางคุณกัน กับหมอปลาเนี่ยก็ เขาเรียกว่าอะไร สอบสืบเสาะหาว่าเขามีญาติมีน้องมีลูกไหมอะไรไหมสุดท้ายมีจริงๆนะครับลูกของลุงสสคนนี้ก็เป็นนายแพทย์ด้วย
อืม อืม
ตอนนี้ได้เจอกันแล้วนะครับก่อนที่จะได้เจอกันเขาก็วิดีโอคอลคุยกัน แต่ว่า อดีตลุงสสเนี่ย จำลูกไม่ได้
เขาคุยรู้เรื่องปะล่ะ
ก็บอกเขารู้เรื่องนะเขาบอกว่าไม่ใช่ลูกเขาลูกเขาตายหมดแล้ว ก็ประมาณนั้น
ก็อย่างว่าเขาเป็นคนเร่ร่อนเขาไม่เจอลูกสักทีไงใช่ไหมล่ะอ่า
ใช่ใช่ คือนี่ เราคิดว่ากรรมเหมือนกันบิลลี่
อืม
เพราะว่า <coughs> ชาวบ้านเนี่ยเพื่อนๆเขาเนี่ยก็เคยเล่านะว่าสมัยที่แก เป็นหนุ่มอ่ะเป็นพสส
เป็นสสอยู่เงี้ย
แกค่อนข้างที่จะ
มียศมีอะไรเงี้ย
ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบ ไม่รู้แหละทำตัวดีหรือเปล่าไม่รู้อ่ะก็ทิ้งลูกทิ้งเต้าใช่ไหม
อืม
ลูกเต้าก็เลยรู้ว่าพ่อเขาทิ้งก็ลูกก็ไม่สืบหาไม่อะไร เนาะก็มาเจอกันตอน ที่พ่อเจ็บป่วยเนาะไม่ว่าจะโกรธจะเกลียดพ่อหรือยังไรหรือจะโกรธจะเกลียดลูกอย่างไรเนี่ยสุดท้ายพ่อลูกเนี่ยเขาก็ต้อง มันมีจิตสำนึกอะ
อืม
ถึงคุณจะโกรธพ่อคุณแค่ไหนพอไปเจอสภาพพ่อคุณอยู่
แต่ยังไงก็ต้องโหม
สภาพเนี้ย สภาพเนี้ยบิลลี่
พ่อแม่อะไรเงี้ยแต่ว่า
เนาะใช่ นะครับมันก็พูดยากนิดนึงแต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วก็ ขอ อวยพรเนาะให้ลุงเนี้ยกลับคืนมาสติ
ไม่ใช่แล้ว
จำลูกได้จะได้อยู่กับลูกเป็นความสุข
ไม่ใช่แล้วลูกเขาเป็นหมอก็ยังโอเคอยู่แล้วล่ะ
อืม
หมอทางด้านนี้ด้วยดิ
อ่า
อืมอืม
นี่แหละหมอเกี่ยวกับที่พ่อเป็นอยู่นี่แหละ
ใช่
นะครับก็ขอให้เขาหายดีแล้วกัน
ใช่
เนาะกลับมาอยู่มีความสุขกับลูกกับเต้า
ก็ขอให้ ลูกเอาพ่อไปดูแล ดูแลพ่อ
มีอะไรอีกไหม กระแสที่โด่งดังตอนนี้อยู่
ก็ไม่รู้ก็เราแล้วแต่คุณน่ะ
หรือแล้วแต่ผมใช่ไหม
แล้วแต่คุณน่ะ
แล้วเดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปอย่างเดียวเลยนะ
ผิดเลย
นะก็
โอ้โห
เนี่ย มันยาวแล้วเฉพาะคนมาดูก็ยาวแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
แล้วแต่คุณน่ะแล้วแต่คุณน่ะ
โอเคนะครับ ก็ฝากอีกครั้งนะครับก่อนที่เราจะจากกันในคลิปนี้ EP นี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจที่จะสร้างบ้านนะครับราคาไม่แพงที่คิดนะครับ รับสร้างบ้านตามงบประมาณของเจ้าของบ้านเนาะบริษัทบ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างจำกัดนะครับฝากไว้ด้วยครับแล้วก็ ช่องทางที่เราทำคลิป รายการทำรายการโจ๊กโซเชียลเนี่ยเราก็จะนำเสนอผ่านทางช่องทาง YouTube ช่องบ้านนี้ดีชาแนลนะครับก็ฝากติดตามด้วยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากสนับสนุนพวกเราด้วยเนาะ
อืม น่ะ
ถ้าเกิดว่าเราทำไปแล้วไม่มีคนดูเนี่ยมัน จะท้อเอาแต่เราไม่ถอยเราสู้ EP นี้เราไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีครับผม
บ